ลงไปครับอย่าเพิ่งเราพี่จะ
อ้าวสองพี่น้องกำลังจะสไลเดอร์ลงมาแล้วนะทุกคนอุ้ยจะมาพร้อมกันอุ้ยพี่ตะวันอุ้มน้องอ่ะพี่ตะวันอุ้มน้องเอาแล้วนะครับระหว่างรออาหารเราก็ฟินไปเลยสิครับมีแบบเครื่องเล่นหลายอันด้วยนะไม่ใช่อุ้ยดาตื่นเต้นอะไรอ่ะ
พี่ไปด้วย ดูแคปปี้ ดูแคปปี้
ฮะนี่คืออะไรหนูอะไรนะคะลูกตัวใหญ่เบิ้มเลยอ่ะแต่ก่อนไม่มีนะเพิ่งมีดูสิอุ้ยน้องร้องได้ด้วยทุกคนอันดาเห็นไหมทุกคนมาแล้วเฮ้ยเราก็จะเลี้ยงอาหารปลาตรงที่เรานั่งเลยนะเอาดูสิระหว่างรออาหาร
ดูแคปปี้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ป้าบุญคาเฟ่ป้าบุญคาเฟ่อยู่จังหวัดอะไรคะอยู่พัทยาและแล้วตอนนี้นะเราก็จะพาลูกๆมาทานอาหารแล้วก็ดูปลาอุ้ยตอนนี้เราอยู่กันที่โซนสนามเด็กเล่นนะทุกคนดูมี
ป้าบูนคาเฟ่ ระยอง
playground แบบเยอะอะใหญ่ด้วยเอาอะไรจัดการอันดาสไลเดอร์ลงมาเลยสไลเดอร์ลงมาเลยครับเอาแล้วนะครับระหว่างรออาหารเราก็ฟินไปเลยสิครับมีแบบเครื่องเล่นหลายอันด้วยนะไม่ใช่อันเดียวแบบแต่ละอันก็คืออันใหญ่ๆอะทุกคนคือแบบว่าระหว่างที่รออาหารก็เล่นไปเลยนอกจากนั้นมีอะไร อยากอะไรคะ มีรถด้วยหนูอยากขับรถไหมคะโอ้โหดูสิดูนี่นี่มีแบบว่าให้เราแบบฝึกปีนป่ายด้วยน้องตะวันดูน้องตะวันพาน้องดาขึ้นไปแล้วไปเร็วฝึกทักษะแล้วโอ้โหตรงนี้แบบฟินมากเลยเด็กๆไม่ต้องกลัวเลยว่าจะรอนานนะ
อย่าเพิ่งลงไปครับอย่าเพิ่งเราพี่จะ
อ้าวสองพี่น้องกำลังจะสไลเดอร์ลงมาแล้วนะทุกคนอุ้ยจะมาพร้อมกันอุ้ยพี่ตะวันอุ้มน้องอ่ะพี่ตะวันอุ้มน้อง
พี่ไปด้วย
อุ้ยรองเท้าร่วงเลย ปีนเข้าไปในรูแล้ว
ตาสามารถลงลิงได้
จริงเหรอคะเอาลงมาลงมาเลยตาสามารถลงได้โอ้โหแม่ว่าจะล่วงลงมาก่อนไหมเนี่ยโอ้โหเอาค่อยๆลงมาค่อยๆลงมามาแล้วน้องตะอันดาหายไปแล้ว น้องอันดาไปสไลเดอร์แล้วอ่ะน้องตะวันลงมาโอ้โหมันมากทุกคนมัน โอ้ยแยกกันเลย
เฮ้ยได้ดีบ้าง
เก่งมากเก่งมากเอาไปมีเยอะมากจนไม่รู้จะเล่นอะไรก่อนเลยอ่ะทุกคนแบบว่าโอ้โหปล่อยทิ้งได้เลยนะแล้วก็ทานข้าวอย่างมีความสุขเอาเล่นไปเอาอยากเล่น
อันดาเกาะหลังพี่
โอ้เอาแล้วอุ้ยตอนนี้เขาจะลงกันคนละอันแล้วนะเขาจะลงกันคนละอันเอาแล้ว
ไปด้วย
อุ้ยน้องอันดาสไลเดอร์ลงมาแล้วเอาพี่ตะวันตามมาอู้
ตามมา
เอาไปลงอันนั้นแล้วก็ขึ้นอันนี้ ชอบชอบชอบไม่มีเบื่อครับทุกคนเล่นกันได้เต็มที่โอ้โหมันอลังการจริงๆนะอาณาจักรของสไลเดอร์จริงๆนะทุกคนที่นี่โอ้โห
ดูแคปปี้
ด้วยอุ้ยดาตื่นเต้นอะไรอ่ะ
ดูแคปปี้
ฮะนี่คืออะไรหนูอะไรนะคะลูก
ดูแคปปี้
หนูแคสปี้จริงเหรอโอ้นี่ไงแคปปี้แคปปี้ใช่เหรอคะลูก
แคปปี้ ครับ
อ๋อ เขากินอะไรเป็นอาหารน่ะ
ไว้เยอะ
นี่หนูอยู่ในกรงแบบนี้นะเล่นไปดูหนูไปอุ้ยหนูน่ารักค่ะเด็กๆดูสิ
ลง
กระต่ายด้วยทุกคนดูสิกระต่ายมีกี่ตัว1 2 3ตัวกระต่ายตัวเล็กๆแล้วก็มีแพะด้วยอ่ะ ไหนนอกจากมีกระต่ายแล้วก็มีลูกแพะด้วยนะเห็นไหมนะที่อยู่บนโอ่งอ่ะ
แม่ มีคนวางเลมอน
อุ้ยลูกแพะน่ารักมากเลยอ่ะตัวเล็กๆเดี๋ยวเราไปดูให้ไปดูแบบเป็ดเหรอเป็ดตัวเล็กๆนี่นั่งกินน้ำเนี่ยบรรยากาศก็คือกว้างขวางมากเลยนะทุกคนข้างในมองเห็นไหมมีม้าด้วยอันนี้คือร้านอาหารทุกคนไม่ใช่สวนสัตว์นะอารมณ์สวนสัตว์มากเลยใช่ไหมเอ้ยแล้วก็มีแบบไดโนเสาร์โอ้ดูลูกเป็ดเดินลูกเป็ดเดินนู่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 นวิ่งกันมาแล้ว3ตัวมาอะไรเอ่ยมากินข้าวเราได้ดูสัตว์ด้วยนี่เลยป้าบุญคาเฟ่เนาะอุ้ยมาแล้วอุ้ยน่ารักค่ะดูสิน้องๆเดินมาแล้วอุ้ย
จะเป็น มากินข้าว น่ารัก
น่ารักชอบชอบแม่ชอบมาก เดี๋ยวเราไปดูกล้องอะ
ปลา
ตอนนี้ทุกคนเราก็มาอยู่หน้าไดโนเสาร์เห็นไหมมันเคลื่อนไหวได้ด้วยนะดูตัวใหญ่เบิ้มเลยอะแต่ก่อนไม่มีนะเพิ่งมีดูสิอุ้ยน้องร้องได้ด้วยทุกคนอันดาเห็นไหมเห็นไหมว้ายน้องแบบอารมณ์ Jurassic Park มากเลยอะหนึ่งตัวตัวใหญ่ด้วยอะ
ขอ ข้าวเข้าไป อยากเข้าไป
ดูสิลูกโอ้โหตอนนี้น้องอันดากำลังตื่นเต้นน้องอันดากำลังตื่นเต้นกันก็อยู่ในดงปลา
เราไดโนเสาร์
ป๊าป๊ากับน้องอันดาหลงเข้ามาในดงปลาแล้วทุกคนจะบอกว่าป่าที่เราเห็นนี้ไม่ใช่ป่าเลยนะข้างหลังเป็นบ่อปลาตรงนี้คือเป็นจุดไฮไลท์มากทุกคนเดินเข้ามาดู ปลามีปลาเยอะมากปลาคราฟแล้วก็
ไปเดิน
เราก็กำลังจะเดินเข้ามาให้อาหารปลาโอ้ยจะตกน้ำก่อนไหมเนี่ยทุกคนมันแบบว่าอารมณ์แบบวิบากมากเลยนะแบบว่าอุ้ยทางวิบากอันดามากฮึบฮึบอ้าวเรามาอยู่จุดนี้เลย
มีอะไรกับเป๊ะ
อ้าวแล้วเราจะแกะอาหารปลาแล้วยื่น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 นี่ถ้าล่วงลงไปนี่เปียกเลยนะทุกคนอ้าวดูนะ
อะไรกับเป๊ะ เป๊ะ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 
อ้าวแกะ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 อันดาจะเทแล้วอ่ะเทเลยค่ะ ว้ายอันดาทั้ง หกหกลูกหกอ้าวไม่มีใครมาเลยอ่ะอุ้ยมายังมายังอันดามายังอันนี้ใส่มือใส่มือค่ะใส่มือ
เริ่มมา
ใส่มาเฮ้ยมาแล้
แม่ขยับไปหน่อยดิ
ว ไหนไหนไหนกระเถิบมา
ดูเดินเยอะอยู่ด้วย
อันนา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 เดิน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 เฮ้ยน้องมาแล้วอันนาโยนอุ้ยหมดเลยอ่ะอุ้ยทุกคนมาแล้วเฮ้ยทุกคนว้าว เยอะมากเลยตอนนี้น้องปลามาอยู่หน้าน้องตะวันอันดาแล้วทุกคนดูสิน้องมากินอาหารไงก็หนูโยนหมดแล้วดูสิดูสิอุ้ยเยอะจังเลยอ่ะดูอุ้ยน้องเยอะมากเลยนะทุกคนแบบว่าน้องมากินปลา <laughs> น้องอันดาอยากจับเหรอคะเฮ้ยมันจับได้เลยนะเนี่ยแอบสัมผัสได้เลยนะเนี่ยตัวนิ่มมากเลยอะน้องตะวันน้องตะวันให้เยอะๆแล้วเขาจะได้มาอุ้ยนี่ไงพี่วันหวานให้แล้วนี่ไงพี่วันหวานอุ้ยตอนนี้มาเยอะมากเลยทุกคนดูตรงนี้สิอู้ น้องดีดน้ำใส่เราด้วยอ่ะอู้เยอะมากสีทองสีส้มน่าถ่ายรูปด้ว เราถ่ายรูปด้วยโอ้ชอบไหมคะชอบแล้วข้างหลังนะก็มีแบบ ไดโนเสาร์ด้วยนะทุกคนอันนี้ของเราหมดแล้วอุ้ยดูเยอะมากเลยอ่ะเป็นจุดที่แบบว่าใครมาก็ต้องแบบมาถ่ายรูปตรงนี้นะเพราะว่าเป็นจุดไฮไลท์นะทุกคน
ว่ากับตกก็กับตก
ชอบไหมคะ อันไหนเอ๊ะทุกคนตอนนี้เราก็จะเลี้ยงอาหารปลาตรงที่เรานั่งเลยนะเอาดูสิระหว่างรออาหาร อลังการมากทุกคนคือแบบปลาเยอะมากน้องแบบนี้เลยนะทุกคนแบบอู้น้องมาเยอะมากน้องมาเป็นกองทัพเลยอ่ะ
ให้น้องเห็นไหม เฮ้ย ทุกคนถอยทาง
แล้วดูตอนนี้น้องอันดานิ่งแล้วครับงงว่าทำไมฝูงปลามาเยอะขนาดนี้อะผมตกใจเลยอะดูสิเยอะมากเลยอะแบบน้องมาใกล้แบบแค่เอื้อมแบบนี้นะทุกคน น่ารักจังเลยอะดูสิอันดาจับได้นะลูกจับได้อะอันดาจับอันดาจับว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 ับ อันดาจับได้อันดากำลังงงอยู่งงว่าทำไมปลาเยอะ
อะไรวะ
แล้ววันนี้นะเราก็สนุกมากทุกคนที่นี่เป็นร้านอาหารที่มากกว่าอาหารนะมีสวนสัตว์มีไดโนเสาร์ด้วยแบบว่าฟินมากต้องป้าบุญคาเฟ่พัทยานะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ